Pierre Cardin.
เปีย paint นิดหน่อยเดี๋ยวมื้ออื่นพ่อใหญ่เพิ่นก็สิมาเก็บงาน นี่ให้ตาจุ้ยไปเกลือไก่ นี่เนาะตา
So what do you want the money or do you want the number?
The number.
Huh? สวัสดีครับพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า Today we go to
Shopping.
What for?
For different shopping for my wife to she wanted budget for buying stuff she needs. So
Usually I go not shopping a lot หรอกนะคะ วันนี้ป้าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้budget เธอไปช้อปปิ้งนะเพื่อเธออยากได้รองเท้าสวยๆ some shoes, some shirt, something like that เนาะ
Yes.
Come here first little bit. ก็เลยว่าจะไปซื้อของช้อปปิ้ง ไปไปไป
At the back it's correct also?
Already.
Okay. Where are you going, KPP?
Shopping.
My God, you look very beautiful. Elegant. Nice. Perfect.
ทุกคนไปช้อปปิ้งกัน Pretty pretty ตกเด้อจ้า เดี๋ยว อาทิตย์หน้านี่ไอซิพาพี่น้องเข้าโคกเลยจ้ะแต่มีเห็ดไม่มีเห็ดก็ไม่รู้นะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกตั้งแต่ไอมานี่ตกอาทิตย์ที่แล้วเคยบอกนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราไปกินข้าวโคกกันเนาะจมูกดูฉันเป็นคม เส้นผมก็ทำให้ไหล มาฮอดแล้วนะคะ เป็นห้างใหญ่เนาะ มีหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะคะ
I have to take the
Photo information ป้าบอกว่าฉันจะพาเธอมาซื้อรองเท้า นี่ไหมป้าเซ็กซี่ไหมโอ้เปียช่องเปีย
Perfect.
Good.
Yeah.
C'est bon? Not bad นะ
Not too big? No?
Exact size.
Black better เนาะ
No, no, I don't think the.
Huh?
This is easier. With that color, of course, this is the color. It is quite
What is the name?
because this is Pierre Cardin. Look, you see, this is something which has no brand. This is brand.
อือ
Hmm? Pierre Cardin.
Pierre Cardin.
Yeah.
I know that brand. They have also in Thailand.
Yeah. Yeah, and it's many, many things are Pierre Cardin.
เป็นแบบว่าต้องซื้อรองเท้าที่ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ Oh, not bad.
Hmm? Yeah, if they are comfortable.
37 มัน อันนี้คือตีนฝรั่งกับเจ้าใหญ่เนาะ
You can ask if you need.
Yeah, I know, I know, but I look for I like kashu. Which one you prefer?
This is more elegant for evening time.
But it's high, very high, this one. I prefer this one. This one.
Yeah.
37. No. At home. Not bad, no?
Hmm?
This is Louis bag.
Perfect, that bag, huh? How much? 39 euro.
Look good. Good. But I don't like something like that.
Yeah.
No? Good. สวยนะคะ แต่ว่าสูง
My God. Very thin.
พี่น้องว่าอันไหนดี อันไหนดี สีนี้หรือสีดำเนาะ สีนี้ This is not easy to find some shirts. This black, I think is better. No.
Mm-hmm. Mm.
ถ้าสมมติอยู่เมืองไทยเนี่ยอาจจะ38แต่อยู่นี่37เกิบ คัชชูคัชชู
Comfortable, walk, walk.
โอเคเนาะ
Yes.
Black one โอเค
Yes. It depends with what you put, what you wear.
Look พี่น้องว่าโอเคปะสีขาวสีดำ Not bad. อันนี้หรือเปล่าปะ ไอ้ไม่ค่อยมักกระเป๋าแบบนี้ปานใดมักกระเป๋าสะพายเบี่ยงแบบนี้ นี่ซื้อมา1,000 กว่าบาทใส่ได้นานแฮงมันแบบนี้ แต่ว่าใส่กระเป๋าเงินบ่ได้กระเป๋าเงินอายใหญ่ ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านรองเท้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเสื้อแบบนี้ This is buffet เนาะปะไฮนังเกนเนี่ย งามบ่พี่น้อง เท็ดดี้ ประมาณ1,800เสื้อตัวนี้ ป้าให้เงินมา8,000 บาท วันนี้ให้มา200 ยูโร ตายโลดค่อยบ่ได้ดอก
Yes, nice.
แฟชั่นต่างประเทศบางเทื่อไอ้เข้าบ่ฮอดจ้ะ เพิ่นแบบ สีเพิ่นหลายโพด ไอคิดว่าไอได้แค่เกิบก็โอเคแล้วตอนนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะคะ เดี๋ยวออกจากช็อปนี้ไปก่อนเนาะ ไปค่ะ
Et puis Samy, il va pas vouloir que les
Bonjour.
Food for KPP.
ไปซื้ออาหารดีกว่า พวกไวน์อยู่นี่ค่อนข้างที่จะถูกนะจ๊ะ 2-3 ยูโรไวน์ทั่วไป เพราะว่าอยู่บริตานีเขาเจ้าเฮ็ดไวน์หลาย คล้ายๆพอๆกับอยู่เมืองนีสที่พ่อใหญ่เพิ่นอยู่เลย เบิ่งนี่ 100 กว่าบาท แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากกินไวน์ดีหน่อยก็ 7-8 ยูโร สำหัน 300-400 จ้ะ บ้านเฮาคือแพงแท้ ป๊า say you love me เอา
Attends, ah voilà, c'est celui-là que je cherche.
อยากเห็นบ่นี่ไวน์พวกอ้ายกินประจำ แค่ 5 ยูโร ถูกแฮง ไปค่ะ มาดูซีฟู้ดฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ บาร์บีคิว This one maybe. Oh, show me. ไปค่ะ ไอบอกป๊าว่าให้ซื้อปลาสีขาวเมื่อกี้เนี่ย หอย Crayfish สดนะเนี่ย
You have your garlic?
No.
Choose the one you want to buy.
For me, I would like to try the
The yellow one?
Mm.
No, dead. Take the very yellow.
Take นี่นี่นี่ โอเค มะม่วง เปรู 80 บาท รูท This one.
ถ้าเห็นอันนี้ พ่อใหญ่บอกว่าเธอซื้อได้นะ แต่เธออย่าให้ฉันเห็นพ่อใหญ่เพิ่นบ่มักอย่างแบบนี้ แต่สิซื้อไปกินกับส้มตำ ผ้าขี้ริ้ว
Allez. <laughs> With butter or chocolate?
With this.
Huh?
This caramel.
This one?
ทุกคนตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ
Tofu, cheese, milk, onion.
เดี๋ยวจะไปจ่ายเงินแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิงรถคาราวานนะคะ Finish.
Yes, we have everything.
โอเค On y va ไป
On y va, c'est parti.
C'est parti. เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องมาเบิ่งคาราวานนะคะ paint เสร็จแล้วนะคะ
Comme t'es un peu plus. Ok, ben c'est bien.
Bonjour.
Ouais, c'est bon.
จะพาทุกคนมาดูรถคาราวาน นี่นะคะ paint เสร็จเรียบร้อยเนาะ
Ça va être un peu de temps pour replier, faire de l'intérieur. Mon frère vient de
อือฮึเสร็จแล้วนะคะ โอ้ย ดูดีกว่าเดิมเยอะเลย
It was horrible.
นี่ค่ะ โอ้ you make a good job.
Yeah, I mean, not only that, you see the new handles? Huh? All new, perfect.
So you ready to go?
And sure, soon. And I have readjusted, I have put back everything.
อือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วทุกอย่างเนาะ เหลือ paint นิดหน่อย เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อใหญ่เพิ่นก็สิมาเก็บงานก็จะเสร็จ
I have to modify this also. I have repainted this
อื
perfect,
ม
and it's looking, you know. You see, this is the
อือฮึ
so gray color, same as the handle.
อือฮึ So you are proud of your job?
Exactly, absolutely.
Shining อะ
Yes. And then I have ordered, not yet ordered, but I wait for the price for the electric.
I give you. อือฮึ
So it will be one big round red
อือฮึ
and one smaller gray.
อันนี้ยังบ่แล้วเด้อจ้ะ เพิ่น สิ
So this I will repair.
โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ไอ้ก็พาทุกคนมาช้อปปิ้งนะคะเรโน่พาพี่น้องมาซื้อรถ ซื้อรถ อันนี้ซื้อรถคันนี้สิซื้อไปใส่ปุ๋ย รถคันนี้ก็สิซื้อไปหาเห็ด ส่วน รถคันนี้ก็สิซื้อไปเก็บหมากกะบก ซื้อให้อาทิตย์คันหนึ่ง ให้ไอปีคันหนึ่ง ให้ปีคันนี้บ่ฮะ Triumph แพงนะจ๊ะ รถวินเทจนี่แพงๆนะคะ โอ้
Je vais faire un petit café before going. Small coffee.
พ่อใหญ่บอกว่าเพิ่นสิกินกาแฟก่อน อันนี้ก็ซื้อให้ตาจุย ซื้อรถคันนี้ให้ตาจุยไปเกลือไก่ นี่เนาะ ตาเอาอยู่บ่ตาจุย ส่วนรถคันนี้ก็ซื้อให้ยายวินไปเกลืออาหารปลานะคะ <laughs> อ้ายก็เว้าไปเนาะพี่น้องเนาะ คนเมื่อกี้นี่คนเฮ็ดงานอยู่นี่เดี๋ยวจะเข้ามาฝึกงานเนาะ กลับบ้านแล้วนะคะ Café?
Tu veux un?
No. Merci beaucoup. นี่คือตังกีนะจ๊ะ นี่เป็นตังกีหลานเพิ่น หลานเพิ่น
That one.
เนี่ย โอเค พี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไอจะกลับบ้านแล้วก็เก็บข้าวของที่ไอซื้อบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะกะซ้ำที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ เดี๋ยวไอกับป๊าขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
So what do you think about my caravan? Huh?